สวัสดีครับ เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆ พร้อมกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับกับผมสิบโทไพรัตน์ สต และ
ดิฉันนางสาวชนทิชา ธนุบำรุงค่ะ
วันนี้นะครับเราอยู่ที่วัดโพธารามนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งวัดโพธารามหรือที่เรารู้จักกันในนามวัดเจ็ดยอดนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลช้างเผือกนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งวัดนี้นะครับน้องมิวรู้ไหมครับว่าวัดนี้นะครับมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจมากนะครับ ซึ่งวัดเนี้ยอดีตนะครับเป็นวัดที่ตั้งขึ้นสมัยที่องค์พญาเมืองรายตั้งสมัยราชวงศ์เมืองรายนะครับรัชกาลพระองค์ที่ 11 นะครับ ซึ่งวัดนี้นะครับวัดอดีตนะครับเคยเป็นที่สังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่ 8 ด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่นี่นะครับ และเราจะพาทุกท่านไปชมกันในวันนี้นะครับ
และวันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่คะ
วันนี้นะครับเราจะมาทำโครงการนะครับของวิชาการบริหารโครงการของอาจารย์พัชราพันธ์ชอบธรรมนะครับ ซึ่งวันนี้ทางกลุ่มของนักศึกษาสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ห้องที่ 2 และห้องที่ 3 นะครับรออยู่ข้างในแล้วนะครับ เรียนเชิญทุกท่านไปชมกันเลยครับ
วาจากล่าวคำนมัสการพระรัตนตรัยก่อน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เมื่อสักครู่นี้เราได้เปล่งวาจา เพื่อเป็นการแสดงความเคารพ พระรัตนตรัย รัตนะแปลว่าแก้ว ไตรแปลว่าสาม รวมแล้วแปลว่าแก้วสามประการ ทีนี้ เมื่อสักครู่นี้อาตมาคิด จะแปลภาษาบาลีเป็นภาษาไทยเหมือนกัน แต่ว่าเราว่าพร้อมกันก็เลยเลยไปหมดเลย ไม่ได้แปล ต่อไปนี้ ท่านผู้ใดที่แปลได้ กรุณายกมือขึ้น แล้วแปลได้ไหม คำว่า อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา แปลว่าอะไร สวากขาโต สุปฏิปันโน มีไมค์อีกตัวไหมโยม
ไม่
มีไมค์อีกตัวไหม ก็ท่านใดยกมือขึ้นเลยนะ เราในฐานะรัฐประศาสนศาสตร์ และประศาสนศาสตร์นี่เรียนเกี่ยวกับอะไรอาจารย์ เกี่ยวกับการปกครองใช่ไหม
เป็นการบริหารการจัดการภาครัฐครับผม
ภาครัฐ
ครับ
ไปถึงเป็นนายอำเภอผู้ว่าใช่หมดเลย
จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับการสอบเกี่ยวกับสายบริหารราชการครับ
สายบริหารราชการ เพราะฉะนั้นท่านผู้ว่าที่หัวหน้าหน่วยราชการยกมือขึ้น ใครก็ได้ เป็นตัวแทนก็ได้ มีไหม ไม่เป็นไรนะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ ขอเจริญพรท่านผู้บริหาร มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ นักศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขารัฐประศาสนศาสตร์ ตรงนี้ต้องพูดช้าๆ หน่อย เพราะมันพูดยาก รัฐประศาสนศาสตร์ ถูกนะ ท่านทั้งหลายตั้งใจมาในวันเนี้ย มาอบรมคุณธรรมจริยธรรม จริงๆ แล้วคุณธรรมจริยธรรมของท่านน่ะ มีอยู่ในตัวอยู่แล้ว ไม่ต้องอบก็ได้ แต่ว่าท่านเข้าใจว่าท่านมาเพื่อมาเพิ่มเติมเสริมแต่งในสิ่งที่เรายังไม่รู้ เสริมแต่งก็คือเสริมในสิ่งที่เรารู้แล้ว ให้รู้ยิ่งๆ ขึ้นไป เพราะธรรมะเนี่ย เวลาเราพูดถึงธรรมะ จิตใจของเรานี่มันสบาย มันมีความสุข เป็นที่น่าอัศจรรย์ แต่ถ้าเราคราวใดที่เราไม่พูดถึงธรรมะ เราไม่คิดถึงธรรมะ กายวาจาใจไม่ได้เป็นธรรมะเลย คราวนั้นแหละต้องระวังให้ดีว่าเรากำลังตกนรก แล้วทั้งเป็นด้วย ไม่ต้องรอให้ตายก่อนแล้วไปตกนรก ตายทั้งเป็น
เดี๋ยวเราจะมีการถวายสังฆทานนะครับ พร้อมถวายปัจจัยค่าบำรุงสถานที่นะฮะแล้วก็หลังจากเสร็จนะครับ อย่าเพิ่งพวกเราอย่าเพิ่งลุกนะครับอย่าเพิ่งลุกนะครับ เดี๋ยวทางทีมงานดำเนินงานโครงการนะครับจะได้นิมนต์หลวงพ่อท่านไปฉันเพลแล้วก็ส่วนของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมีแบบสอบถามนะครับ ของโครงการที่จะประกอบการรายงานให้อาจารย์นะครับ เดี๋ยวผมให้ทุกคนสแกน QR code นะครับ หลังจากเสร็จตอบแบบเสร็จปุ๊บนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของการลงทะเบียนกลับ ลงทะเบียนแล้วก็เดินทางกลับเพื่อไปเรียนในภาคบ่ายต่อไปนะครับ การถวายสังฆทานนะครับ โดยการถวายสังฆทานนะครับ ขอเรียนเชิญทางด้านนายสยามเขตจอมแปลงนะครับ ตัวแทนนักศึกษาสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ชั้นปีที่ 3 นะครับ section 2และ section 3นะเป็นตัวแทนในการถวายนะครับ แล้วก็เรียนเชิญทางนายเอกลักษณ์ประสังคโทนะครับรองประธานดำเนินโครงการนะครับ ถวายปัจจัยบำรุงสถานที่นะครับ ครับเป็นไงบ้างครับ หลังจากที่เราไปฟังคำบรรยายจากพระคุณเจ้าท่านมานะครับ เดี๋ยวเราไปสอบถามเพื่อนๆแล้วกันว่าหลังจากรับฟังบรรยายปริยัติธรรมธรรมะจากพระคุณเจ้านะครับเพื่อนๆได้อะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปถามเพื่อนๆกันเลยครับไปเลยครับน้องมิ้ว แปลงหน้าแต่ ถูกกันนะครับ สวัสดีครับ ครับ ขอสอบถามหน่อยครับว่าหลังจากเราได้รับฟัง บรรยายจากพระคุณเจ้านะครับ ได้ความคิดได้แนวคิดได้อะไรไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันบ้างไหมครับ
ได้ครับได้ ข้อคิดไปใช้ในชีวิตประจำวันคือการมีสตินะครับ
มีการมีสติในการใช้ชีวิต
ครับทุกขณะ ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
หลังจากได้รับการฟังบรรยายจากพระคุณเจ้าได้ข้อคิดอะไรที่จะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันบ้างคะ
ครับสำหรับที่ผมได้ฟังบรรยายเมื่อสักครู่นะครับ สติครับคนเราทุกอย่างต้องมีสติในการดำเนินชีวิตทุกอย่างครับ เช่นการขับรถครับ การขับรถเราต้องใช้สติตลอดเวลาครับหาก สติเราไม่มีทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ครับ ครับผม
โอเคครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับน้องมิ้วครับเป็นไงบ้างครับหลังจากที่น้องมิ้วแล้วก็เพื่อนๆนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับไปชมนะครับไปฟัง พระคุณเจ้านะครับท่านเทศนาสอนธรรมะนะครับเกี่ยวกับโครงการอบรมจริยธรรม ของกลุ่มนักศึกษาสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ปีการศึกษา 2561 นะครับในวันนี้นะครับหวังว่านะครับเพื่อนๆแล้วก็น้องมิ้วแล้วก็พวกเราเองนะครับจะได้ความรู้ นำตรงนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันและกลับปรับไปใช้ในการทำงานต่อไปครับสำหรับเรานะครับสองคนคงจะปิดโครงการและก็คงจะกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชมในครั้งนี้ด้วยครับผมครับ